เอาล่ะ วันนี้เรามีเรื่องหนึ่งที่แบบโหมันหนักเหมือนกันนะ เป็นเรื่องของชายแก่คนหนึ่งชื่อศักดิ์ เขาเป็นอดีตทหารพราน แล้วก็เอ่อเรื่องของเรื่องคือเขากลับไปบ้านเกิดที่อรัญญประเทศช่วงสิ้นปีพอดี เป็นครั้งแรกเลยนะในรอบ สามสิบ ปี
อือหือสามสิบปี
ใช่ แล้วบรรยากาศมันควรจะอบอุ่นใช่ปะแบบงานรวมญาติครอบครัวพร้อมหน้า แต่มันกลับกลายเป็นอีกเรื่องไปเลยอะมันไปขุดแผลเก่าในใจเขาขึ้นมา
ใช่เลย คือเรื่องนี้มันเหมือนพาเราดำดิ่งลงไปในโลกของคนที่มีแผลจากสงครามจริง ๆ เลยนะ คือมันทำให้เห็นเลยว่า เอ่อ ต่อให้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนอะแต่สงครามในใจคนเรานี่มันมันไม่เคยจบเลย
แล้ววันนี้เราจะมาไล่ดูกันทีละฉากเลย ว่าอะไรมันไปสะกิดแผลของเขาบ้าง ตั้งแต่เสียงพลุไปจนถึงตอนเขาดาว
อืม ว่าเบื้องหลังอาการของเขามันมีมันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่
โอเค งั้นมาเริ่มที่จุดแรกเลย จุดที่ทุกอย่างมันเริ่มพัง ในเรื่องเล่าว่าตอนแรกทุกอย่างดีมากเลยนะ ทุกคนหัวเราะมีความสุข จนกระทั่งเสียงพลุลูกแรกดังขึ้น ปัง
อืม
สำหรับทุกคนน่ะ มันคือเสียงฉลองปีใหม่ แต่สำหรับศักดิ์ไม่ใช่
ในหูของเขามันคือเสียงปืนใหญ่จาก สี่สิบ ปีก่อน
ในทางจิตวิทยา วินาทีนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่
คือสิ่งนี้มันเป็นตัวอย่างที่ชัดมากของสิ่งที่เรียกว่า trigger หรือถ้าเรียกง่ายๆ ก็คือตัวกระตุ้น
ตัวกระตุ้น
ใช่ ในเคสนี้เป็นตัวกระตุ้นทางเสียงเลย คือสมองของคนที่เป็น PTSD อะนะ โดยเฉพาะส่วนที่มันเป็นเหมือนเอ่อระบบเตือนภัยของร่างกายอะมันจะทำงานรวนไปหมดเลย
รวนนี่ยังไงอะ
คือมันจะไวมาก ไวต่อสิ่งกระตุ้นเป็นพิเศษ แล้วมันก็แยกไม่ออกแล้วอะว่าเสียงดังที่ได้ยินตอนเนี้ยเสียงพลุเนี่ย มันปลอดภัยแล้ว มันไม่เหมือนเสียงปืนใหญ่ที่อันตรายในอดีต
โห หมายความว่าเขาไม่ได้แค่นึกถึงอดีต แต่คือเขาได้ยินเสียงปืนใหญ่จริง ๆ เลยเหรอ
ใช่เลย เขาได้ยินจริง ๆ ในหูเลย มันคือการย้อนกลับไปเจอเหตุการณ์นั้นอีกครั้งอ่ะ ไม่ใช่แค่คิดในหัวนะ แต่คือร่างกายจิตใจ ทุกอย่างมันตอบสนองเหมือน เหมือนเขากลับไปยืนอยู่กลางสนามรบอีกครั้งอ่ะ
มิน่าล่ะ ในเรื่องถึงบอกว่าสีหน้าแววตาเขาเปลี่ยนไปเลย
อืม มันคือสัญชาตญาณเอาตัวรอดจากอดีตที่มันถูกปลุกขึ้นมาทำงานเองโดยอัตโนมัติเลย
แล้วประเด็นนี้ก็น่าเศร้ามากนะ คือในขณะที่เขากำลังเผชิญหน้ากับนรกในใจอยู่อะโลกข้างนอกก็ยังหมุนไปปกติ ลูกหลานก็ชวนดูพลุบอกสวยจังเลย
อืม
แต่ศักดิ์มองไม่เห็นความสวยนั้นเลย มันเหมือนมีกำแพงที่มองไม่เห็นกั้นเขาออกจากคนอื่นเลยเนาะ
ใช่เลย และนี่คือความเจ็บปวดอย่างหนึ่งของคนที่เป็น PTSD เลยคือความโดดเดี่ยว คนอื่นเห็นพลุสวยๆ แต่ในตาของศักดิ์อ่ะ มันอาจจะเป็นสะเก็ดระเบิด
โห
มันคือคนสองคนมองของสิ่งเดียวกัน แต่ความหมายในใจมันต่างกันคนละขั้วเลย จุดนี้แหละที่ทำให้เขารู้สึกแปลกแยก ไม่เป็นส่วนหนึ่งของใครเลย แม้แต่ครอบครัวตัวเอง
แล้วเรื่องมันก็แรงขึ้นไปอีกนะ พอพลุมันดังไม่หยุดอะในหัวของศักดิ์มันมีเสียงใหม่ซ้อนเข้ามา เสียงระเบิดปิงปอง
อืม
ซึ่งคำนี้มันมันเฉพาะเจาะจงมากเลยนะทำไมต้องเป็นระเบิดปิงปอง
การที่เรื่องระบุชื่อนี้มามันลึกซึ้งมากนะ ระเบิดปิงปองเนี่ยมันเป็นระเบิดแสวงเครื่องเล็ก ๆ ที่เอ่อใช้กันเยอะมากแถวชายแดนไทยกัมพูชาในยุคนั้น
อ๋อ
เสียงมันจะแหลมๆเล็กๆ ไม่เหมือนระเบิดทั่วไป การที่เสียงเนี้ยมันผุดขึ้นมาในหัวเขาได้อะมันบอกเลยว่าความทรงจำที่ถูกกระตุ้นขึ้นมา มันไม่ใช่ภาพสงครามกว้างๆ แต่เป็นเหตุการณ์ที่แบบโคตรเฉพาะเจาะจง อาจจะเป็นการสู้รบระยะประชิดที่น่ากลัวมาก
แล้วแล้วจากเสียงมันก็เริ่มลามไปที่ภาพแล้ว ตรงนี้แหละที่เรื่องมันเริ่มหลอนขึ้นเรื่อยๆ
ๆ อืม
เขาหันไปมองหลานชายตัวเองที่กำลังยิ้ม แต่ภาพนั้นมันมันดันไปซ้อนทับกับหน้าของเชลยศึกชาวเขมรที่เขาเคยทำเรื่องผิดพลาดบางอย่างเอาไว้ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคือภาพหลอนเหรอ
มันเป็นภาวะที่ซับซ้อนกว่านั้น คือพอความเครียดมันพุ่งถึงขีดสุดนะนะ สมองจะพยายามปกป้องตัวเองด้วยการตัดขาดจากความจริง
ตัดขาด
ใช่ คือเขารู้สึกเหมือนตัวเองไม่ได้อยู่ตรงนั้นจริง ๆ แล้วโลกที่เห็นตรงหน้ามันก็เริ่มบิดเบี้ยวไปหมด
เหมือนที่ในเรื่องบอกว่า เงาลูกชายตัวเองก็ดูแปลกๆ คนที่เดินไปมาก็เริ่มดูเหมือนวิญญาณ
ใช่เลยคำว่าวิญญาณนี่แหละ ใช่เลย มันคือจุดที่ความเป็นจริงของศักดิ์ได้แยกออกจากความเป็นจริงของคนอื่นโดยสมบูรณ์แล้ว
ครอบครัวกลายเป็นผีไปแล้ว
ถูกต้องครอบครัวที่เขารักกลายเป็นภาพหลอนที่น่ากลัว จิตใจเขากำลังสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมา ที่มันผสมปนเประหว่างงานเลี้ยงปีใหม่ กับสนามรบในอดีต
แล้วภาพหลานชายที่ซ้อนกับเชลยศึกนั้นล่ะ
นั่นคือจิตใต้สำนึกมันดึงเอาเอ่อความรู้สึกผิดบาป หรือเรื่องสะเทือนใจที่มันยังค้างคาอยู่ เอาขึ้นมาฉายซ้ำบนหน้าของคนในปัจจุบัน
โห มันไม่ใช่แค่คิดมากจริง ๆ ด้วยเนาะ แต่มันคือสมองสร้างความจริงชุดใหม่ขึ้นมาเลย
ใช่แล้วที่น่ากลัวคือเจ้าตัวควบคุมมันไม่ได้เลย ความสับสนระหว่างอดีตกับปัจจุบันของศักดิ์มันเลยรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเขาแยกไม่ออกแล้ว
แล้วเราก็มาถึงจุดแตกหักของเรื่อง
อ่า
ช่วงเขาดาวน์
อืม
ปกติมันคือช่วงเวลาแห่งความหวังเลยนะ ทุกคนนับถอยหลัง สิบ เก้า แปด
ใช่ รอคอยสิ่งดีๆ ที่กำลังจะมาถึง
แต่สำหรับศักดิ์มันคือเสียงนับถอยหลังสู่ความตาย
การนับถอยหลังนี่มันเป็นสัญลักษณ์ที่แบบสุดยอดมากนะ เพราะในสนามรบอ่ะ การนับถอยหลังมันมักจะหมายถึงสัญญาณก่อนการโจมตี
ก่อนระเบิด
ใช่ ก่อนจะเกิดเรื่องเลวร้ายอะไรสักอย่าง มันคือการนับถอยหลังสู่ความเป็นความตายจริง ๆ
โอ้โห งั้นความหมายของเสียงนับถอยหลังสำหรับเขากับครอบครัวนี่คือ
ตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิงเลย
คนละเรื่องเลย
ใช่ ในขณะที่ทุกคนกำลังวิ่งไปหาอนาคต ใจของศักดิ์กำลังถูกดึงกลับไปสู่จุดที่อันตรายที่สุดในอดีต นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมภาพในหัวเขามันถึงได้ซ้อนทับกัน แบบสมบูรณ์แล้วในตอนนี้
เขาไม่เห็นครอบครัวอีกต่อไปแล้ว แต่เห็นเป็นเหล่าวิญญาณแค้น
ใช่ ความเป็นจริงในปัจจุบันมันสลายไปหมดแล้ว เหลือแค่สนามรบในใจเขาเท่านั้น
แล้ววินาทีที่ทุกคนตะโกนสวัสดีปีใหม่พร้อมกับพลุชุดที่ใหญ่ที่สุด
ในโลกของศักดิ์มันก็คือเสียงระเบิดครั้งที่ใหญ่ที่สุด
ภาพที่เขาเห็นคือเลือดสาดกระจายไปทั่ว แล้วจิตใจเขาก็พังทลายลง
อืม
สภาวะแบบนี้มันคืออะไรอ่ะ มันคือเสียสติไปเลยหรือเปล่า
เราอาจจะเรียกมันว่าภาวะที่เอ่อจิตหลุดออกจากความเป็นจริงอย่างเฉียบพลัน สติที่เคยยึดเข้าไว้กับโลกปัจจุบันน่ะ มันขาดสะบั้นลงแล้ว
ทุกอย่างที่เขาเห็นที่เขาได้ยิน มันไม่ใช่ภาพหลอนอีกต่อไป
แต่มันคือความจริงหนึ่งเดียวของเขาในวินาทีนั้นเลย มันคือจุดที่กลไกป้องกันตัวเองของสมองมันมันพังไปแล้วโดยสิ้นเชิง
ซึ่งมันก็นำมาสู่ฉากจบที่แบบโคตรสะเทือนใจเลย
อืม
ศักดิ์ยืนนิ่งอยู่กลางวงล้อมของครอบครัวที่กำลังมีความสุข แต่สายตาเขาว่างเปล่า จ้องไปในความมืดนอกรั้วบ้านทางชายแดน
เหมือนตัวอยู่ตรงนี้ แต่ใจกลับไปติดอยู่ที่สนามรบแล้ว
ใช่เลย
ฉากจบนี้มันสรุปทุกอย่างเลยนะ มันบอกแล้วว่าบาดแผลทางใจอ่ะ มันไม่ได้หายไปไหน มันแค่ซ่อนตัวอยู่รอวันที่จะถูกปลุกขึ้นมาอีก
เขาอาจจะหนีออกมาจากชายแดนได้เมื่อ สามสิบ ปีก่อน
แต่จริง ๆ แล้ว ส่วนหนึ่งของเขาไม่เคยจากที่นั่นมาได้เลย
เสียงพลุลูกสุดท้ายค่อยๆหายไป แต่เสียงปืนในหัวของเขายังอยู่
ใช่ มันคือสัญลักษณ์ว่าสำหรับบางคนสงครามมันไม่เคยจบจริง ๆ
พอเรามานั่งคุยกันแบบนี้แล้วมันมันเห็นภาพชัดมากเลยนะว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าสยองขวัญ แต่มันคือการจำลองประสบการณ์ของผู้ป่วย PTSD ได้แบบลึกมากๆ
บอกเล่าความเจ็บปวดนี้ให้คนอื่นเข้าใจ
จริง เพราะมันอยู่เหนือคำบรรยายจริงๆนะ
คนที่ไม่เคยเจออะไรแบบเดียวกันมา อาจจะไม่มีวันเข้าใจเลยว่ามันรู้สึกยังไง
ลูกหลานของศักดิ์ก็รักเขานะ เป็นห่วงเขา
ใช่ แต่พวกเขามองไม่เห็นสงครามที่กำลังเกิดขึ้นในใจของชายแก่คนนี้ไง เขาเห็นแค่พลุสวยๆเห็นแค่งานเลี้ยงปีใหม่
ความหวังดีของพวกเขาก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ไปสะกิดแผลโดยไม่ได้ตั้งใจ
ซึ่งมันมันน่าเศร้ามากนะ
จริงด้วย เรื่องของศักดิ์มันให้บทเรียนสำคัญกับเราเลยว่า บาดแผลที่มองไม่เห็นเนี่ย บางทีมันอาจจะเจ็บปวด แล้วก็ยาวนานกว่าแผลที่มองเห็นอีก
อืม ใช่เลย เรื่องนี้มันทำให้เราต้องฉุกคิดนะว่า เบื้องหลังรอยยิ้มหรือความเงียบของใครบางคน โดยเฉพาะคนที่เคยผ่านเรื่องร้ายๆมา อาจจะมีพายุที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ข้างในก็ได้
แล้วบางทีเสียงที่ดังที่สุดในค่ำคืนที่ควรจะมีความสุข อาจจะไม่ใช่เสียงพลุ
แต่เป็นเสียงสะท้อนจากอดีตที่ยังก้องอยู่ในใจใครบางคน
มันก็ทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดเหมือนกันนะว่า ในสังคมเราอ่ะ จะยังมีศักดิ์อีกกี่คนที่กำลังยืนเงียบๆอยู่ท่ามกลางการเฉลิมฉลอง ที่กำลังสู้กับสงครามในใจที่ไม่มีใครมองเห็น
อืม แล้วเราในฐานะคนรอบข้างอะนะ จะทำยังไง ถึงจะมองข้ามเสียงพลุที่ดังสนั่น แล้วได้ยินเสียงปืนที่มันแผ่วเบา ในใจของพวกเขาได้